มาถั่วทัวร์โคราช
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาถั่วทัวร์โคราช ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปราสาทหินพนมวันจังหวัดนครราชสีมากันนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เป็นโบราณสถาน แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ไปกันเลย ค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับเข้าชมปราสาทหินพนมวันนะคะ ถ้าเกิดเป็นชาวไทยก็จะ 10 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาตินะคะจะ 50 บาท และที่นี่นะคะ เปิดเวลา 7 นาฬิกานะคะ ถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ นี่นะคะก็จะมาจ่ายตังค์ที่นี่นะคะ เป็นค่าเข้าเนาะเข้าไปชมข้างใน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงน่าสนใจยังไงค่ะ
ปราสาทหินพนมวันน่ะจะเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของโครงการโคราชจีโอปาร์คที่นี่จะเป็นจุดที่ 11 จะเริ่มตั้งแต่ลำตะคองลงมาจนถึงเฉลิมพระเกียรติ นะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นบัตรเข้าชมสถานที่นะคะ แล้วพวกเราก็จะได้โบรชัวร์มาด้วย นี่จะเป็นโบรชัวร์ที่คอยให้ความรู้นะคะ ให้พวกเราอ่านความรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับไว้ดูแล้วก็อ่านไปด้วยเนาะ
ตามพวกเราไปดูเลยค่ะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันด้านหน้าของปราสาทหินแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละจุดเนาะว่าจุดไหนคือที่ไหนแล้วก็มีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะพวกเราจะพาเข้าไปชมด้านในของตัวปราสาทประธานกันนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีความรู้อะไรที่จะคอยบอกเพื่อนๆหรือว่าแนะนำเพื่อนๆให้ได้รู้ความรู้เพิ่มเติมกันเพิ่มขึ้นนะคะมาเลยค่ะ
ปัจจุบันภายในปราสาทประธาน มีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทานอภัย ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก้ไขดัดแปลงในสมัยอยุธยา แสดงให้เห็นว่าปราสาทพนมวันยังคงเป็นศาสนสถานที่ชุมชนในท้องถิ่นให้ความเคารพศรัทธาสืบเนื่องมา
ค่ะที่นี่นะคะคือปราสาทประธานค่ะก่อสร้างด้วยหินทรายศิลาแลงและอิฐปราสาทประธานนี้นะคะเป็นสถาปัตยกรรมหลักที่สำคัญที่สุดค่ะตั้งอยู่ตรงกลางของลานปราสาทชั้นในหันด้านหน้าไปทางทิศตะวันออกมีองค์ปราสาทประธานอยู่ด้านหลังและด้านหน้าก่อสร้างเป็นอาคารมีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียกว่าวิหารหรือมณฑปค่ะโดยมีอันตราละหรือฉนวนทางเดินเชื่อมกับปราสาทประธานค่ะ และบริเวณรอบๆลานรอบปราสาทประธานนะคะ มีปราสาทก่อสร้างด้วยอิฐตั้งอยู่ 9 หลังจำนวน 5 หลัง อยู่ทางทิศเหนือของปราสาทประธานค่ะ ส่วนอีก 4 หลังตั้งอยู่ทางทิศใต้ สภาพปัจจุบันนะคะ ปราสาทอิฐทั้งหมดคงเหลือเฉพาะส่วนฐานค่ะ บางหลังยังคงมีกรอบประตูทางเข้าเหลืออยู่ นี่ก็คือปรางน้อยนะคะ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราสาทประธานค่ะ ก่อสร้างด้วยหินทราย ศิลาแลงและอิฐเหมือนกันค่ะ มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด9คูณ9เมตร มีประตูทางด้านทางทิศตะวันออก ภายในประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทีละจุดทีละจุดนะคะ ที่น่าสนใจและมีความประวัติความเป็นมา
ระเบียงคด ก่อสร้างด้วยหินทราย ศิลาแลง และอิฐ เชื่อมต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบสิ่งก่อสร้างที่อยู่ภายใน ดังที่กล่าวในข้างต้น
สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 17 นะคะ ภายในประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองหินทรายค่ะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์อายุราวพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืออาคารทางด้านทิศใต้ของปราสาทพนมวันที่พูดไปข้างต้นนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอาคารหลังเดียวตั้งอยู่ทางทิศใต้ของปราสาทประธานค่ะ ก่อสร้างด้วยอิฐและหินทราย ส่วนฐานก่อตั้งด้วยศิลาแลงค่ะ มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณ 23 คูณ 23 เมตร สภาพปัจจุบันนะคะ ก็จะเหลือเพียงส่วนฐานเท่านั้นนะคะ และเรือนธาตุเล็กน้อยค่ะ ยังไม่ทราบหน้าที่ในการใช้งานที่ชัดเจนค่ะ แต่จากรูปแบบของอาคารแล้วนะคะ สันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนหลังจากที่พวกเรานะคะ ได้พาทุกๆคนนะคะ มาเที่ยวชมที่ปราสาทพนมวันแห่งนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวกันที่ปราสาทหินพนมวันนะคะ ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ ใครที่ผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นสถานที่ที่พวกเรานะคะ แนะนำอีกสถานที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือมาเที่ยวกันที่ปราสาทพนมวันได้นะคะ ที่นี่นะคะก็เปิดให้บริการนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา
7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่าย
เพียงคนละ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าเป็นชาวไทยนะคะ ก็ตกคนละ 10 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ตกคนละ 50 นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมแวะกันมาเที่ยวชมนะคะ ที่ปราสาทหินพนมวันแห่งนี้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พวกเรารายการมาทัวร์ทัวร์โคราช ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ หรือถ้าใครตามมาเที่ยวกันที่ปราสาทหินพนมวันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของพวกเราได้ด้วยนะคะสำหรับ EP หน้าพวกเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่ไหน อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อันนี้เป็นอินเสิร์ตให้หน่อยนะเอามาเข้ากล้องเร็ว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 ว้าว อะไรนะ
มาเร็วมาเร็ว
มาทัวร์ทัวร์โคราช